เที่ยวทั้งปีที่พิดโลก ตลอดทั้งปีจะมีที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย แผ่นดินแห่งชัยชนะ แผ่นดินสมเด็จพระนเรศวร มกราคม เราจัดงานประจำปีเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวร เพื่อแสดงความจงรักภักดีที่มีต่อท่าน ชินราชา พุทธบารมี กุมภาจัดงานวัดใหญ่เพื่อเฉลิมฉลองให้พระคู่บ้านคู่เมืองที่ชาวบ้านสักการะ มีดนตรี ภาพยนตร์ การละเล่น และร้านค้าอีกมากมาย เสริมศรัทธาไม่ไกลไปกับใคร ก็ฟิน มีนา มีเทศกาลสำคัญของแต่ละอำเภอ ที่สัมพันธ์กับความเชื่อ วิถีชีวิต ภูมิปัญญา และผลผลิตที่น่าสนใจตลอดทั้งเดือนมีนาคมเลยค่ะ สงกรานต์สำราญสุข เมษาต้อนรับปีใหม่ไทย เชิญร่วมทำบุญตักบาตรที่พิดโลก และมีประเพณีอีกมากมาย รอคุณอยู่นะคะ หลงรักเธอ หลงรักไทย พฤษภาคม จะพาไปชิมผลไม้ที่บ้านรักไทย อำเภอเนินมะปราง บ้านรักไทย มีธรรมชาติที่สวยงาม และบรรยากาศที่ดีมากๆเลยค่ะ ฟินฟรุตเฟส มิถุนามาถึงพิดโลกแล้ว กินผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดพิษณุโลก เช่น อินทผลัม ทุเรียน เงาะ มะม่วง สับปะรด ล่องแก่ง แห่งลำน้ำเข็ก กรกฎา เริ่มแล้วค่ะ ฤดูกาลล่องแก่ง ล่องแก่งที่มันที่สุด สนุกที่สุด แห่งลำน้ำเข็ก แอด พิดโลก อำเภอวังทอง พลาดไม่ได้เลยนะคะสิงหา พาแม่เที่ยว สุขสันต์วันแม่ สุขสันต์สิงหา พาแม่มาวัดตายม วัดห้วยแก้ว วัดเนินกลุ่ม ไหว้พระขอพร และมากินกล้วยตากกันค่ะ เทศกาลแข่งเรือ เมืองสองแคว กันยา พามาชมประเพณีแข่งเรือที่พิดโลกกันค่ะ การแข่งเรือของชาวพิดโลก คือการเชื่อมพลังสามัคคีให้ชาวบ้าน และยังเพื่อเพิ่มความสนุกอีกด้วยค่ะ พิชิตเขาเสียดฟ้า มนตราวิถีชุมชน ตุลานี้มาพิชิตยอดเขาร่องเรือตาหมื่น ณ บ้านมุง อำเภอเนินมะปราง พร้อมชมวิถีชีวิตชุมชนบ้านผารังหมี และบ้านโคก ตำบลไทรย้อย อำเภอเนินมะปราง ภูผาแห่งศรัทธา พฤศจิกา ต้องงานประเพณีปักธงชัย นอกจากจะเป็นประเพณีที่น่าสนใจมากๆแล้ว ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ที่ยังรอให้ทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมกันค่ะ คูฟิน อินฟู้ด วิถียมน่าน อาหารถิ่นพิษณุโลก ธันวาปลาสด เทศกาลกินปลาเดือน สิบสอง งานมหกรรมอาหารที่ฟินที่สุด มีอาหารหลากหลายเพื่อนักท่องเที่ยวทุกคน และเที่ยวกินสุดฟินที่วังส้มซ่า เที่ยวพิดโลก เที่ยวได้ทั้งปี ไม่มีหยุด